อืม สวัสดีค่ะ คลิปนี้น้องพิวจะมาทำตำสตรอเบอรี่ใส่กุ้งนะคะ หน้านี้นะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่สตรอเบอรี่ fever ค่ะ มาค่ะ มาตำสตรอเบอรี่กันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะ พริกค่ะ พริกกระเทียม ใส่ น้ำตาลปี๊บนะคะ น้ำมะขามเปียก น้ำปลาร้าค่ะ ขาดไม่ได้ อืม มะนาว นี่ มะนาวนะคะ มะนาว ผงนัว น้ำปลานิดนึงนะคะ มะเขือเทศใส่ลงไปเลย โอเค ปรุงรสตามใจชอบเลยนะคะ ถ้าสตรอเบอรี่มันเปรี้ยวเราก็ ใส่หวานนิดนึง แต่ถ้าสตรอเบอรี่หวานเราก็ไม่ต้องใส่หวานเยอะนะคะ แต่ของพิวสตรอเบอรี่เป็นสตรอเบอรี่สตรอเบอรี่ลูกเล็กค่ะ ที่แบบ คือยังไม่สุกมากนะคะ เราเอามาตำมันจะแซ่บ ชิมก่อน ได้แล้วค่ะ นี่มาแล้วของเราสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็มีแอปเปิ้ล ค่ะ แล้วก็ กุ้งนะคะ ใส่ลงไปเลย คือจะคนนะคะ จะไม่ตำนะคะ เดี๋ยวสตรอเบอรี่มันจะช้ำค่ะ โอเคค่ะ ไปจัดจานกันเลย เดี๋ยวเราไปกินกันต่อเลยนะคะ สวัสดีค่ะ ครัวคุณพิวพาแอลพากินพาม่วนค่ะ วันนี้นะคะน้องพิวพามากิน ตำสตรอเบอรี่ค่ะ ใส่กุ้งด้วยนะคะ กุ้งน้องพิวลวกก่อนนะคะ ช่วงนี้เราอย่าเพิ่งกินดิบเนาะ เราลวกก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะภาคเหนือสตรอเบอรี่มีเยอะมาก พิวก็เลยอยากจะทำตำสตรอเบอรี่ค่ะ โอเคค่ะ มากินกันเลยค่ะ อันนี้จะเป็นลูกใหญ่ๆนะคะ ส่วนที่พิวเอามาตำเป็น ลูกเล็กค่ะ เราเอาแบบไม่สุกมากนะคะ มาตำมันจะได้อร่อยค่ะ โอเคค่ะ มากินกันเลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ แซ่บมาก ขอบอก พิวใส่ แอปเปิลไปด้วยนะคะ กุ้งค่ะ โอ้ ตกกูคลิป กุ้งตกไปแล้วหนึ่งตัว นี่ค่ะ กุ้งต้องใจมือนะเจ้า ถ้าเป็นกุ้งดิบๆจะ แซ่บมาก เดี๋ยวเอาลวกแบบนี้ก็อร่อยค่ะ เอาลวกน้ำ พอแค่มันสะดุ้งแล้วก็พิวก็เอาไปน็อกน้ำเย็น มันจะได้เด้งๆเนาะกุ้ง ใส่น้ำปลาร้าด้วยนะคะ หอม ส่วนใครที่ไม่ชอบใส่ปลาร้าก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะตำแบบตำไทยก็ได้ค่ะ แต่พิวชอบใส่ปลาร้าด้วยมันอร่อย ลูกใหญ่ๆแบบเนี้ย อันเนี้ยมันจะหวานค่ะนี่ อร่อยมาก ช่ำ ชื่นใจ กุ้ง นี่ค่ะ ลูกเล็กๆตอนที่ สั่งมาตอนแรกอะเขาเด็ดจากสวนเลยนะคะมันยังเป็นสีขาวๆอยู่เลยค่ะ พิวมาทิ้งไว้หนึ่งวัน ก็ออกชมพูนิดนึง แล้วเอามาตำอร่อยค่ะ ใส่แอปเปิ้ล ใส่อะไรเพิ่มก็ได้ค่ะใส่ข้าวโพดก็ได้ใส่ข้าวโพดก็อร่อยนะคะข้าวโพดหวาน สลัดสดๆจากสวน กุ้งกุ้งกุ้ง เหมาะเจ้า กุ้งโดนป่าห้ามาก โอ้ยแซ่บ ไหน นี่ค่ะ อืม หีบน้ำเจ้า น้ำปลาร้า สุดยอด ไปกินปลาร้าแล้วมีแรง ฤดูนี้เป็นฤดูของสตรอเบอรี่ สุดยอด หวานฉ่ำมากเลยลูกใหญ่ๆ เพิ่มวิตามินซีค่ะมีประโยชน์ด้วย นี่น่ารัก <laughs> มีแง้มสองแง้ม น่ารักมาก มาก อืม อืม จิ้มน้ำให้หน่อยต่อ น้ำปลาห้า น้ำปลาร้าใส่น้ำมะขามเปียกด้วยอร่อย อืม กุ้งมันอยู่ข้างล่าง อืม กุ้งต้องกับพักเลย สุดยอด อืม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  อย่าเนาะ อืม มาหีบน้ำห้า ห้า อืม อืมเผ็ดเหมือนกันนะเนี่ย อืม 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 ซดน้ำอ่ะ อืม ของโปรด อะไรเปรี้ยวๆนี่ของโปรด หมดจริงๆอ่ะ อืม อืมกุ้งกุ้งกุ้ง ฮ่า สุดยอดค่ะ อืมอืม เผ็ด หยุดไม่ได้ หมดแล้ว มะนาวกับพริก มะเขือเทศ อืม หีบหน้าเหมือนกันเจ้า อืม หมดเกลี้ยง โอ้ยสะใจจริงๆ ตำสตรอเบอรี่ใส่กุ้งค่ะ ช่วงนี้แถวบ้านพิวสตรอเบอรี่มีเยอะมาก เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียว ลูกใหญ่ๆ ลูกเล็ก ลูกขนาดปานกลาง แต่พิวก็ไปเลือกไซส์เล็กๆมานะคะ มาตำ เพราะว่าเวลาเราจะตำอ่ะ เราต้องเอา เอาสตรอเบอรี่ที่แบบไซส์เล็กๆหน่อยที่ยังไม่แบบไม่แดงมากไม่สุกมากค่ะ มาตำมันจะอร่อย แต่ถ้าเราจะกินเล่นก็ใช้แบบนี้นี่แบบนี้อร่อยค่ะ ไปไหนมาไหนเราก็ป้องกันตัวเองเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องพิวก็ลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะ แล้วก็กดติดตามให้ครัวคุณพิวพาแอ่วพากินพาม่วนด้วยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ